สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การปลูกเตยให้รอด 100% นะครับ ก็สมมุติเราได้เตยมานะครับ กิ่งแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการนะแต่งรากออกไปมั่งนะครับ ไม่ใช่แต่งรากนะครับ ตัดใบออกไปมั่งนะครับ พูดผิดนะครับ นี่ครับ มีเสียงไก่ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โห หอมมากครับ ตัดนี่กลิ่นออกเลยนะครับ นี่ครับ ตัดออกไปมั่งนะครับ เพื่อให้เราเอาดินใส่ง่ายๆนะครับ นะครับ เราเห็นรากไปนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นรากออกนะครับ เห็นรากนะครับ นิดหน่อยนะครับ เนี่ย ถ้าเห็นรากเนี่ยยังไงก็รอดนะครับ ก็วิธีการนะครับก็คือเราจะนำเตยปักไปเลยนะครับ ทั้งคายอดไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาดินใส่กันนะครับ จับต้นให้ตรงด้วยนะครับพอเอาดินใส่ไปแล้ว เราก็จะบังคับต้นได้นะครับ นี่ครับ ก็ใช้มือได้ใช้เสียมได้นะครับ ทำได้ทุกอย่างนะก็ปลูกแบบทั่วไปนะครับ แต่เทคนิคที่ทำให้เตยเนี่ยรอด 100% นะครับ เพราะว่าเตยเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับ อยู่ในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นพอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราบางคนก็ตัดยอดนะครับ แต่บางคนก็ไม่ตัดยอด เทคนิคที่ทำให้เตยรอดนะครับ โดยการเอาไปจุ่มน้ำไว้นะครับเนี่ยครับแช่น้ำไว้นะครับ เหมือนบอนสีนะครับที่ชอบน้ำนะครับนี่ครับนี่เราก็ทำไว้นะครับ เหมือนกันถ้าอย่างเงี้ยครับ รอด 100% นะครับ เพราะว่าถึงเราจะไว้ใบนะครับ แต่ก็รอดเพราะว่าใบที่คายน้ำได้ แต่รากก็ดูดน้ำได้นะครับ แต่ถ้าใบคายน้ำแล้วรากไม่ดูดน้ำยังไงก็ตายครับ แต่ถ้าใบคายน้ำรากดูดน้ำได้ ยังไงก็รอดนะครับ ไม่ต้องไปตัดใบเยอะครับเสียดายนะครับ อย่างเงี้ยยังไงก็รอด 100% นะครับ ผมปลูกมาจนเถาใหญ่มากยาวมากนะครับ อยู่ข้างนอกนู้นนะครับ ก็มาสาธิตการปลูกเตยให้รอด 100% นะครับทำยังไงก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ